สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบันทามาแล้วพี่น้อง แหมโลตัสโรจนาวาสานอยู่นี่พี่น้อง คักปานหยังเบิ่ง เนี่ย รถบัสมาฮอดแล้วครับ มาฮอด สี่โมงห้าโมงครับมื้อเช้านี้ครับ โลตัสโรจนะครับจอดอยู่ทางหลังโลตัส มานี่มาเบิ่งหม้องแสดงมื้อแลง สิไปจั่งใดมาจั่งใดพี่น้อง ตอนนี้รถยังจอดอยู่ถนนครับ ข้างโลตัสอยู่ด้านข้างโลตัสครับ แรงงานกำนันแกะหลุดโลกครับ ยังบ่มีหม้องสิลงยังบ่มีหม้องสิไปอยู่รถครัวแม่นุ่ยก็ได้ ศาลานั่งพักของพนักงาน โลตัสครับเวลามาดูดบุหรี่ ถนนข้างโลตัสเด้อพี่น้องรถสาวน้อยจอดก็เต็มแล้วครับ อันนี้มีแต่รถหกล้อเด้อนี่ครับ นี่ครับ สนาม <laughs> สนามสิเล่นมื้อแลง แหม นี่ครับพี่น้อง สุดยอดวะ สุดยอดเลย สามเหลี่ยม สามเหลี่ยม พื้นที่สามเหลี่ยมพี่น้อง หมอลำเคยมาลงบ่น้อหม้องนี้เนาะ ลักษณะแนวนี้ เพิ่นสิตั้งเวทีไปจั่งใดล่ะ เวทีสิ อยู่ทางใด ตั้งเหลี่ยมหัวเหลี่ยมนี่ตั้งบ่ได้ดอกเวทีครับ ตั้งได้ก็สิตั้งได้อยู่ เดินปูนพู้นตั่วหรือจั่งใด หรือตั้งจากสามเหลี่ยมเป็นหม้อง หม้องหม้องเต็นท์นักแสดงบ่เวทีเริ่มจากนี้บ่พี่น้อง เวทีเริ่มจาก ลานบินตรงนี้บ่ เอาเนื้อที่ไปแค่คนเบิ่งแค่ลานปูนนี่บ่ เอ้า จั่งท่าเบิ่งพี่น้อง สิออกมาในรูปแบบใด ตอนนั้นทีมบ่หลับบ่นอนยังพักผ่อนอยู่พี่น้อง แต่ผมเห็นรถลำโพงเข้ามาลักษณะแนวนี้แล้ว ผมว่าเวทีสิอยู่ ลานหญ้านี่แหล้วครับท่านผู้ชมคือสิอยู่เทิงปูนนี่ล่ะครับ ก็สิเนื้อที่ก็สิกินไปทาง ลานจอดรถนี่แหละครับเบิ่งแล้ว ผู้ชมครับ ประมาณนั้นครับท่านผู้ชมอยู่เทิงลานปูน บ่ <laughs> เอ้า ก็น่าสินะโดยโดยที่ป๋าโก้คาดคะเนครับน่าสิเป็นลักษณะแนวนี้ล่ะครับ น่าสิคาดคะเนน่าสิประมาณนี้แหละครับ หึเพราะว่าทางเข้าเพิ่นอยู่ทางนี้เดะ เนาะด้านหน้าก็น่าสิอยู่ทางนี้ทางเข้าครับ นี่ครับท่านผู้ชมก็อยู่ตามนี่ล่ะ ตามซุ้ม มันก็เป็นตรงซุ้มนี่ก็สิเป็น เห็นมีร้านค้าแล้วเดะนี่ครับ ผมเข้าใจว่าเพิ่นสิเอาแค่ลานตรงตรงนี้ล่ะครับ เนื้อที่ผมว่า ตามที่เห็นเห็นนี่ก็สิ สี่สิบคูณสี่สิบบ่ สี่สิบคูณห้าสิบสี่สี่สิบคูณสี่สิบนี่ล่ะ โดยสายตาครับสี่สิบเมตร คูณสี่สิบเมตรนี่แหละครับ อันที่นับว่าสนามหญ้าฮอดสังกะสีพู้นก็สิ ก็สิหลายอยู่ ประมาณห้าสิบคูณสี่สิบ แต่มันที่มันบ่แม่นสี่เหลี่ยมเนาะ ที่มันแหลมๆ แต่ท่านผู้ชมอยู่นี่ก็เป็น เป็นเป็นสี่เหลี่ยมอยู่พี่น้อง แต่เวทีหลังเวทีมันเป็นแหลมเข้าไป จั่งสิอัปเดต เวทีตอนมันติดตั้งอยู่ก็สิประมาณ จักบ่ายสองก็น่าจะเริ่มทำการติดตั้งครับเวทีสาวน้อยครับ อันนี้เป็นโดมอิหยังนะแสดงสินค้างานสินค้าบ่ ครับประมาณนี้ครับ โลตัสโรจนะครับ เป็นอำเภออุทัยบ่ครับพี่น้องเอ้ย อำเภออุทัยธานี นี่ครับโลตัส มีงานแสดงสินค้า บ่แม่นดอกล่ะวะบ่แม่นแสดงสินค้าดอกก็สิมาขายในงานนี่ล่ะ <laughs> แสดงว่าเขามาขายในร้านนี่มากับหมอลำนี่ล่ะ คิดว่ามาตั้งร้านรอ อาหารการกินเยอะแยะล่ะมื้อแลงนี่ ขนมจีน ก๋วยจั๊บ อือ อือ เอาบ่ยายลัด
หาแนวชิมแล้วเนาะ
โอ
บ่ทันได้เบิ่งจอ้ดอยู่จะเฮ็ดได้เด็กน้อยบ่มีเงินจักบาท
โอ
สิเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่ได้บ่ทันได้บอกไปจอดไส
้ นี่แหล้วก๋วยจั๊บน้ำข้นนี่แหล้วเป็นตาแอบ
บ่ปาก
อือ อืม
จับน้ำข้นค่ะ
มันน้ำข้นอยู่บ่ น้ำข้นอยู่บ่นี่ เอิ้นก๋วยจั๊บน้ำข้นอยู่บ่ หรือบ่ข้น
นะ
<laughs> เออ จักบาทล่ะถ้วยหนึ่ง ถ้วยละห้าสิบบาท ห้าสิบบาทพี่น้อง ทุกมื้อนี้กับข้าวอาหารการกินเนาะ สิมีแต่ห้าสิบ หกสิบล่ะครับ ตามเศรษฐกิจยุคน้ำมันแพง ตามเศรษฐกิจยุคน้ำมันแพง อันนี้แมงทอด แมงทอด เอาครับพี่น้องครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องครับ อัปเดตสถานการณ์ อัปเดตบรรยากาศครับ ที่อำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาครับ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ นำเสนอโดยป๋าโก้ ป๋าโก้ลำเพลิน กำลังสิว่าป๋าโก้ลำเพลินโชว์ <laughs> เอา ขอบคุณทุกการติดตามครับ พี่น้องครับ สวัสดีครับ